สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งหก ให้ A B C เป็นจำนวนเต็มแล้ว ข้อที่ หนึ่ง ถ้า A หาร B ลงตัว แล้ว A หาร B x ลงตัว ทุกๆจำนวนเต็ม x สอง ถ้า A หาร B ลงตัว แล้ว A หาร B กำลัง n ลงตัว ทุกๆจำนวนนับ n เรามาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้า A หาร B ลงตัว แล้ว A หาร B x ลงตัว ทุกๆจำนวนเต็ม x เราจะให้ A B C เป็นจำนวนเต็ม สมมุติ A หาร B ลงตัว นั่นก็คือ B เท่ากับ A K เมื่อ K เป็นจำนวนเต็ม เราจะคูณ x เข้าทั้งสองข้างของสมการนะคะ ดังนั้นจะได้ bx เท่ากับ ak คูณกับ x bx จะได้เท่ากับ a คูณกับ kx เมื่อ kx เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นเราจะได้ว่า a หาร bx ลงตัว สรุปนะคะจะได้ว่าถ้า a หาร b ลงตัวแล้ว a หาร bx ลงตัว ทุกๆจำนวนเต็ม x เป็นจริง ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สอง ถ้า a หาร b ลงตัวแล้ว a หาร b กำลัง n ลงตัว ทุกๆจำนวนนับ n เราจะให้ a b c เป็นจำนวนเต็ม สมมุติ a หาร b ลงตัว นั่นก็คือ b เท่ากับ ak เมื่อ k เป็นจำนวนเต็ม เราจะพิจารณา b กำลัง n นะคะ ดังนั้นจะได้ b กำลัง n เท่ากับ ak ทั้งหมดกำลัง n เราจะกระจาย n เข้าไปในวงเล็บนะคะ จะได้ a กำลัง n คูณกับ k กำลัง n ดังนั้นจะได้ b กำลัง n เท่ากับ a คูณในวงเล็บ a ยกกำลัง n ลบหนึ่งคูณกับ k กำลัง n เนื่องจาก ak เป็นจำนวนเต็ม และ n เป็นจำนวนนับ ดังนั้น a ยกกำลัง n ลบหนึ่งคูณกับ k กำลัง n เป็นจำนวนเต็ม นั่นก็คือ
A หาร B กำลัง n ลงตัว
สรุปได้ว่าถ้า a หาร b ลงตัวแล้ว
A หาร B ยกกำลัง n ลงตัว ทุกๆจำนวนนับ n
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับกำหนดให้ สี่ หาร สิบสอง ลงตัว จงแสดงว่า สี่ หาร สิบสอง x ลงตัวสำหรับทุกจำนวนเต็ม x ครับ มาที่วิธีทำครับ จากทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งหก ข้อที่หนึ่งนะครับ จะได้ว่า สี่ หาร สิบสอง ลงตัว นั่นก็คือ สิบสอง นะครับ จะเท่ากับ สี่ เค ครับ เมื่อ k เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม ทำการคูณ x เข้าทั้งสองข้างครับ ก็จะได้ สิบสอง คูณ x เท่ากับ สี่ เค คูณ x ครับ ต่อมานะครับก็จะแยก สี่ กับ เค เอ็กซ์ นะครับ แยกออกจากกันครับ ก็จะได้ สิบสอง x เท่ากับ สี่ คูณ เค เอ็กซ์ เมื่อ เค เอ็กซ์ ครับเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นครับก็จะได้ว่า สี่ หาร สิบสอง x ลงตัวครับ มากันที่ตัวอย่างข้อที่สองครับ กำหนดให้ สาม หาร เก้า ลงตัวครับ จงแสดงว่า สาม หาร เก้า กำลัง n ลงตัวสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n มาดูกันที่วิธีทำครับ จาก สาม หาร เก้า นะครับ ลงตัว ดังนั้นนะครับ เก้า จะเท่ากับ สาม เค เมื่อ k เป็นจำนวนเต็มครับ ทำการยกกำลัง n ทั้งสองข้างครับ ก็จะได้ เก้า กำลัง n ครับ เท่ากับ สาม เค ทั้งหมดกำลัง n ก็ทำการกระจายกำลัง n เข้าไปในวงเล็บครับ ก็จะได้ เก้า กำลัง n ครับ เท่ากับ สาม กำลัง n คูณ k กำลัง n ดังนั้นครับก็จะดึง สาม ออกมาครับ ก็จะได้เท่ากับ สาม คูณในวงเล็บ สาม n ลบหนึ่ง คูณ k กำลัง n เมื่อ สาม กำลัง n ลบหนึ่ง คูณกับ k กำลัง n เป็นจำนวนเต็มครับ ดังนั้นนะครับก็จะได้ สาม หาร เก้า กำลัง n ลงตัวสำหรับทุกจำนวน n เป็นสมาชิกของจำนวนนับ ต่อมานะครับมาดูกันที่ตัวอย่างที่สามครับ จงแสดงว่า ห้า หาร ยี่สิบห้า n ลงตัวสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n ครับ วิธีทำครับ จะใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งหก ข้อที่สองนะครับ จาก ห้า หาร ยี่สิบห้า ลงตัวครับ ดังนั้น ยี่สิบห้า เนี่ยจะเท่ากับ ห้า คูณ ห้า ครับ ทำการยกกำลัง n ทั้งสองข้างก็จะได้ ห้า กำลัง n เท่ากับในวงเล็บ ห้า คูณ ห้า ทั้งหมดกำลัง n ครับ ก็ทำการคูณกำลัง n เข้าไปในวงเล็บก็จะได้เท่ากับ ห้า กำลัง n คูณ ห้า กำลัง n เนื่องจาก ห้า กำลัง n คูณ ห้า กำลัง n มี ห้า กำลัง n เป็นตัวประกอบเสมอครับ ดังนั้นจะได้ว่า ห้า คูณ ยี่สิบห้า กำลัง n ลงตัวสำหรับทุก n เป็นจำนวนนับครับ มาดูกันที่ตัวอย่างข้อที่สี่กันเลยครับ จงแสดงว่า สอง หาร หก n ลงตัวสำหรับทุกจำนวนเต็ม n วิธีทำครับ จะใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสองจุดหก วิธีทำครับ จะใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งหก ข้อที่หนึ่งครับ จาก สอง หาร หก ลงตัว หมายความว่า หก นะครับ จะเท่ากับ สอง คูณ สาม ทำการคูณ n เข้าทั้งสองข้างครับ ก็จะได้ หก n เท่ากับ สอง คูณ สาม ทั้งหมดคูณ n ครับ นี้ก็จะดึง สอง ออกมานะครับ แล้วก็จะได้เท่ากับ สอง คูณในวงเล็บ สาม n ครับ เนื่องจากว่า สาม n เป็นจำนวนเต็มบวกเสมอครับ ดังนั้น สอง หาร หก n ลงตัวสำหรับทุก n เป็นจำนวนเต็มครับ มาดูกันที่ตัวอย่างข้อที่ห้าครับ จงแสดงว่า เจ็ด หาร ยี่สิบเก้า กำลัง m ลงตัวครับสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก m วิธีทำครับ จะใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งหก ข้อที่สองครับ จาก เจ็ด หาร สี่สิบเก้า ลงตัวครับ ดังนั้น สี่สิบเก้า จะเท่ากับ เจ็ด คูณ เจ็ด ทำการยกกำลัง m ทั้งสองข้างครับ ก็จะได้ สี่สิบเก้า กำลัง m เท่ากับ เจ็ด คูณ เจ็ด ทั้งหมดกำลัง m ครับ ทีนี้ทำการกระจาย m ที่เป็นยกกำลังครับ เข้าไปในวงเล็บ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ด กำลัง m คูณ เจ็ด กำลัง m ครับ เนื่องจากว่า เจ็ด กำลัง m คูณ เจ็ด กำลัง m มี เจ็ด กำลัง m เป็นตัวประกอบเสมอครับ ดังนั้น เจ็ด หาร สี่สิบเก้า กำลัง m ลงตัวสำหรับทุก m ที่เป็นจำนวนนับครับ